เสร็จแล้วถนนสวยแล้วหนองจะเปาะหรือหนองระกานี่เขาเรียก
กาสวยแล้ว
โอ้น้ำเยอะ น้ำเต็มเลย สวัสดีครับ วันนี้พามาเยี่ยมชมสวนอีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้มานานแล้ว หลังจากติดภารกิจหลายอย่าง ดูว่าหลังฝนตกจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวตามกันไปเลยนะครับ สวน โอเค บรรยากาศบ้านสวน หลังบ้านหลังฝนตกนะครับ ดูว่าเป็นยังไง ชุ่มฉ่ำ โอ้ประตูวิเศษ ต้องยกประตูวิเศษก่อน ดูเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปดูมะนาว ต้นมะดัน ตัดออก กระท้อน มะนาวมีผล มะนาว พอเก็บได้อยู่ นี่ขนาดแค่ต้นสองต้น นี่ครับ เกือบเต็มถังแล้ว อันนี้นะครับ อันนี้ต้นลำไยนะครับ ปีนี้ถ้าได้น้ำก็น่าจะมีผล มีอะไรให้เราได้กินบ้าง ที่ผ่านมาไม่มีน้ำเลย มัน ฝ่อมันแห้ง แต่รอดูปีนี้ว่าพอจะได้หรือเปล่าลำไย นะครับลำไย ครับไปดูแก้วมังกร โอ้นี่ มาหนึ่งลูก แดงแล้ว เก็บเลยดีกว่า อุ๊บ โอ้สีแดงแก้วมังกร ลูกเดียว นี่โอ้อันนี้กำลังออกดอกนะครับ อันนี้กำลังออกดอกโดนน้ำไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ได้มาลูกเดียวนะครับแก้วมังกรได้มาลูกเดียว <laughs> เหลืออยู่แค่นี้ ไปชมบรรยากาศนะ ต้นมะนาว ปลูกต้นมะนาวไว้ประมาณ 2 4 6 8 ประมาณ10ต้นนะครับต้นมะนาวประมาณ10ต้น ก็ได้กินมา ปลูก มาประมาณ10ไม่ถึง10ประมาณ5ปีได้5ปี6ปีประมาณนั้นครับ โอ้นี่ อันนี้ดอกน่าจะดอกมะนาว กำลังออกอีก เป็นรุ่นต่อไป โอเค กล้วยเราก็มีแต่ยังเล็กอยู่ แก้วมังกรตรงนี้ก็มีนะครับ แต่ว่า ยังไม่มีผล โอ้นี่ไงกำลังออก หนึ่งลูก ไม่ได้บำรุง ไปดูต้น นี่ตะขบยักษ์ ตะขบยักษ์ นี่ลูกแบบนี้นะครับกินได้นะครับทานได้เอาไปล้างให้สะอาด ถ้าสุกมันจะมีสีออกดำสีออกม่วงๆ เข้มๆนะครับคล้ำๆเดี๋ยวจะลองทานดูว่าจะรสชาติ มันจะฝาดๆอยู่ไหมเพราะถ้าสีเขียวมันจะกินได้แต่มันฝาดนะครับ แต่ตัวนี้ดูก่อน หวาน ใช้ได้เลย นี่ครับเนื้อมัน อร่อยครับรสชาติดี ตะขบยักษ์ อร่อย เนื้อมันเป็นยังไงเนาะบอกไม่ถูกไม่แน่ใจ ตะขบยักษ์ตะขบยักษ์ หล่น รสชาติดีไม่ต้องล้างปลอดสารพิษ ให้ดูเม็ดนะครับนี่เม็ดมัน ไม่ค่อยสวย <laughs> กินแล้วเอามาให้ดู อุ้ย ขบยักษ์ตะขบยักษ์ โอ้โหนี่ไง นี่ก็สุกแล้ว ขบยักษ์ โอ้โหดูมดแดง ว้าย ตะขบฆ่าใครจะเตะ แต่มดแดงก็กิน
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ